เฮ้ยพี่เฟรม
อะไร
ปั๊มน้ำมันเต็มแล้วพี่มันเต็ม100 อ่ะ
เฮ้ย เย้เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บไปเอาเครื่องบินก่อน
เอ้ยเอามาทำไมอ่ะ
เอาไปเติมน้ำมันไง
เอ้ยปั๊มกูครับมึงใครอ่ะ
<laughs> อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
<laughs> โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยเอา
เย่ อะไร อ้าวอ้าวเครื่องบินหายอ้าว
เดี๋ยวผมจำได้ว่ามันจอดอยู่ตรงนี้พี่เฟรม
อ้าว อะไรครับอะไรครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
ไอ้เหี้ยไม่เอากูโยนทิ้งแน่ๆชัวร์
บ้ากูจะไปโยนทิ้งทำไม
ชัวร์ไม่เชื่อ
เฮ้ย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 
ว่าเอาไว้ไหนพี่เฟรม
คนไปเติมน้ำมัน กูจะรู้ไหมเนี่ยมึงเอาไปจอดไหน
เอาดีๆเอาไว้ไหนเนี่ย
อันนี้จริงจังอันนี้จริงจังอันนี้ทำของอยู่ทำไอ้ผลึกเอนเดอร์เนี่ย
เนี่ยดูดิกูขับไป
กูเติมน้ำมันก่อน
เอาถ่านให้เทๆเผาน้ำมันก็กูเทๆก็ยังเอา
โอ้รวย รวย
เครื่องบินกูหนีอ
อะไรอะไรอะไร
ี ก
<chuckles> ด้วยทุกคนใส่ร้ายเราดูดิโอ้โด
เอาดีๆเครื่องบินอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เอาไปไว้ไหนอะ ไม่ได้ครับใหม่แน่ๆเลยเดี๋ยวมันก็ไปจอดไว้ไหน
มันจอดไว้นี่แหละพี่จะเอาไปจอดไว้ไหนได้วะเดี๋ยวกูลองกูยืมนี่
บ้า เออยืมไปเอาไป
ไปเดี๋ยวเบาเบา
ไหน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 
เดี๋ยวบินหาก่อนบินหาก่อนบินหาก่อน
ไม่เห็นมีเลยวะ โอ้โหเอาไปทำไว้ไหนเนี่ย
ผมจะไปไหนแล้วกูไปขุดมาตะเกีย
กูก็เพิ่งไปขุดไอ้นี่มา
อ๋อเจอแล้ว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 เจอ
อยู่ไหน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 
แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ด้วยเดี๋ยวตอนทะเล
โอ้โหเอาไปทำอะไรทะเลอะฮะเอาไปทำอะไรทะเลอะนั่นเครื่องบินนะไม่ใช่เรือ
เบ้ ไอ้กูมาทำเดี๋ยวกูว่าเอามาซ่อนกูแน่ๆเลยทุกคนเนี่ยก็ตีน
ไหนดูดิ บ้า กูไม่ได้เอามาซ่อน
แหละก็ตีน
ดูดิทุกคนเนี่ยเอามาเทแล้วใส่ร้ายเราอะ
กูผมไปขุดถ่านมา แล้วผมก็ถ่านไปใส่ปั๊มน้ำมันนะแล้วผมก็ยืนรอ
เอ้ย บ้าแล้วไม่ใช่
เนี่ยผมจอดไว้ตรงเนี้ยที่ประจำอ่ะ
เอ้ยทุกคนดูมันใส่ร้ายเราดูดิทุกคน
เอ้ยพี่ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนเลยไม่เนียน
โอ้ ทำไมอิจฉา
ไม่เนียนไม่เนียน no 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 มึงไม่เนียนมากๆอ่ะอย่าดูดิทุกคนทำเนียนทำเนียน
เออ
มาเธอ
เอ้ยไม่เนียนอะไร
กูรู้จะแกล้งกู
โอ้ยกูไม่เคยแกล้งมึงหรอกเวฟกูคนดี
17,000แล้ว 17,000 แล้ว17,000 พอปะวะ17,000อ่ะ
เออไม่พอไม่พอ20,000 20,000
อันไหนดูดิโอเคนี่เผาเรื่อยๆเผาเรื่อยๆไอ้เงี้ยคือ part นี้ทุกคนผมต้องเกริ่นกับทุกคนไว้ก่อนเลยว่ามันคือ
ตอนเรื่อยๆเลยยกกี่อัน เอ๊ะ
part สุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะครับผม
ใช่แล้วทุกคน ทุกคนไม่ว่าเราจะฆ่าไอ้งูเหลือมนั้นได้หรือไม่ได้เราก็จะจบนะทุกคนนะเพราะว่า
<laughs>
ไม่ไหวอะจริงๆไม่ไหวกับมันแล้วอะเออ
ไม่ มีน้องบอกว่าพี่เวฟคำไหนบอกว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์คลายเครียดไงครับพี่ยิ่งดูยิ่งเครียด <laughs>
เออดิทุกคนถ้ามันฆ่าง่ายๆชิวๆอะสบายอยู่
ไอ้ชิบหาย เอ้ยพี่เดี๋ยวพี่เวฟมาดิ
โอ้ฮะ อะไรวะอะไรวะ
วาดฝันตอนแรกใช่ไหม
เนี่ย
นี่เราจะสร้างเป็นโดมแล้วโดมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้ย
เออ
ไม่มีเหี้ยเลย <laughs> part
มีอยู่มีเท่าเดิม
ตั้งแต่ part นั้นยัน part นี้ก็ยังเหมือนเดิมแหม
เออ
ทรงคอนเซปต์แหม
สร้างตรงนี้แต่ละที่เท่าไหร่วะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอบคุณน้องๆทุกๆคนเนี่ยผมที่เข้ามาคอมเมนต์บอกข้อมูลกับพี่เวฟ
เออใช่
กับพี่เฟรมนะผมก็ขอบคุณมากแล้วกันถ้าจบเดี๋ยว
เอออะไร
12,000 27,000เลยเหรอ
กูบอกแล้ว20,000
โอเคเอาด้วยครับเอาด้วยครับเอาด้วยครับ
อะไรครับดูดิดูดิเสียเปรียบหน่อยนึงไม่ได้เลยดูดิ
อิจฉาครับไม่ผมอิจฉาครับ20,000 20,000ต้อง 27,000 อ่ะ
เออ
27,000อ่ะ
เฮ้ยพอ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 ไอ้20,000เฮ้ย
นี
เกือบเกือบ่เกือบ
มาพี่เวมเตรียมอะไรไปแล้วเนี่ยขอดูดิเตรียมอะไรไว้บ้าง
อืม เออ ไม่รู้เราพี่เตรียมแค่ผลึก Ender แล้วก็หิน obsidian ไป
หัวหิน obsidian ไปเยอะขนาดไหนอะ
8อัน
แล้วไอ้ที่ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามวีเกียน
17
17อ๋อโอเคถือว่าใช้ได้เดี๋ยวนะ
เออมันใช้อันเดิมได้ใช่ป่ะไอหิน obsidian อ่ะถ้าเราระเบิดปุ๊บเราก็วางอันเดิมได้ป่ะ
ได้
เฮ้ยถือว่าดี
อย่าลืมเอาโล่ไม้เอาเหล็กไปนะ
ถือว่าดี อ๋อพี่มีโล่คาเคียนอยู่
โอเค
เดี๋ยวเอาเหล็กไปด้วยเหล็กไปด้วย
ถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะต้องออกเดินทางเนี่ยผมไปล่าบอสรอบสุดท้ายของซีรีส์ก่อนไปต้องบอกไว้ก่อนมีน้องๆขอซีรีส์ปรสิตมาเยอะมากซีรีส์ปรสิตว่าไงครับพี่เฟรมครับเล่นมาเนี่ยเล่นมาเนี่ย
เหล็ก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  เออเหล็กอยู่ไหนเนี่ย โอ้ เออไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้รับเชิญ
<laughs>
ไม่ได้รับเชิญอะโดนผลักไสไล่ส่ง
เออทุกคนเขาอยากเล่นนะทุกคนเดี๋ยวผมไม่ให้เล่นผมยิงไง
เออเนี่ยยิงอ่ะดูดิทุกคน
คือหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หันหน้าหันหน้าเนี่ยเขาไม่ดังกันทุกคนหน้าอย่างเงี้ยผมไม่เอา
อะไรอยู่ไหน อะไรวะ <laughs> ไปละไปละไปละคุยด้วยไปไปไป
หยอกหยอกหยอกไม่
เออ
คือ
แงว
คุณ พี่นอนตอนไหน
แล้วพี่นอนตอนประมาณเกือบเช้าช่วงนี้เกือบเช้า
พี่นอนเกือบเช้าแล้วผมนอนตอนไหน
ใช่เดี๋ยว4 ทุ่ม
เออนั่นแหละนั่นแหละเวลามึงตรงกูไหม
เออมันไม่ตรงกันไงทุกคน
เวลามันไม่ตรงกันทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยซีรีส์ต่อไปไม่มีพี่เฟรมไม่แปลกนะฮะ
ใช่ เออ
เพราะว่าตอนแรก ก็กะว่าจะนอนเวลาพร้อมกันสุดท้ายมันก็มีคนย้ายอยู่ดี
ปกติ มันไม่ไหวไงทุกคนคือตอนเช้าอ่ะมันไม่อยากทำงานเหมือนตอนกลางคืนตอนกลางคืนทำงานสนุกกว่า
คนดีพี่จีจะเกิดไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งแต่ได้กินเขาอ้างหรือเปล่าเขาอ้างหรือเปล่าเขาอ้างหรือเปล่า
ใช่ จริงๆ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 อันนี้จริงๆเลย
เนี่ยแล้ววันนี้จะฆ่าบอสได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ก็ต้องได้กูเกมโหมดฆ่าด้วยไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวดิอย่าโกงดิโถ่เอ้ย บินตามมาปะเนี่ย
ดูดิ เอา ไปทางไหน
เอา เราไม่ได้บินตามมา
โอ้แล้วมีพายุ ไม่พี่ขับไปเรื่อยๆเลยอ่ะ จำได้อยู่ว่า3,000นะ
ประมาณสักใช่3,000 3,000ประมาณนี้มั้ง
3,000กับ1,600ดิ
ใช่เหรอ3,000กับ1,600เหรอใช่เหรอ
เอออันหลังอ่ะ3,000อันหน้า1,600
อ๋อ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่เหรอพี่เฟรม
ไม่รู้
ใช่ปะเนี่ยมั่วหรือตู่เนี่ย
โอ้ยฝนตก <chuckles> ฝนตกชีวิตจริงด้วย
อ้าวเหรอ เสียงดังไหมเสียงดังไหม
<chuckles> ฝนตก ดังดังไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปได้ไปได้ได้อยู่
ไอ้ part สุดท้ายแล้วไม่เป็นไรฝนตกก็ให้น้องๆฟังซ่าๆนั่นแหละ
เออซ่าๆนั่นแหละดี ดีก็บ้าละ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
ตกทั้งชีวิตจริงหรือในเกมเลยวะเนี่ย
เออ คิดซะว่าทุกคนคิดซะว่าเป็นเอฟเฟกต์เกม <chuckles>
อ๋อเฮ้ยเจอคิงเจอคิง
เออ แล้วแต่มันเอ้ยอันเดิมเปล่า
ไม่เอ้ยอันเดิมหาเลยกูเห็นเลือดหลอดเลือดเนี่ย
โอ้หลอดเลือดแสดงไม่ใช่เดิมจัดดีจัดดี
ไม่แวะครับไม่แวะครับไม่แวะครับเสียเวลาครับ
โอ้เอ้ยมีน้องบอกมัน drop มงกุฎด้วยนะเว้ย
ใช่มีน้องๆบอกว่ามัน drop มงกุฎซึ่งพี่เวียก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามัน
เออ
drop จริงหรือเปล่านะฮะ
เออใช่แต่มงกุฎมันอาจจะแบบตีแรงไง
แต่ในใจกูคิดว่า โม้พวกมึงอะโม้ไปเรื่อย
ตีแรงขึ้นตีแรงขึ้น 10 เท่า
พี่ กูบินมาไกลแล้วกูไม่เห็นมีเลย
เออใช่หรือเปล่าเอ้ย1,600ยัง1,600ยังอันแรกอะ
เรามาผิดทางป่าวะ
ได้มีแผนที่อยู่เปล่า
เนี่ยผมถือเนี่ยทำไมตัวละครผมมันไม่ขยับเลยไอตัวตรงตัวผมเนี่ย
อืมคิดไปเอง
เอ้ย มาผิดทางป่าวะ
<chuckles> ก็ว่าน่าจะเป็น3,000ด้วย3,000 3,000
เออใช่พี่3,000 3,000
เออน่าจะ3,000 3,000ทุกคนพี่เข้าใจผิดนิดหน่อย
เนี่ยเถียงกูไปเรื่อย เถียงกูไปเรื่อยกูบอกแล้วว่ามัน3,000 3,000
อ๋อ มันก็ต้องมีหลงบ้างเราไปล่าสุดนู่นอะ
โธ่เพอเจอไปเรื่อยเลยเชียวไปทุกคนนี่แหละจะเป็นบอสตัวสุดท้ายของเราแล้ว
part 3 part ที่แล้ว ยาว
มันเป็นไม่มันคือบอสตัวแรก
ใช่ ฮะ
มันเป็นบอสตัวแรกที่โหด
ทำไมอะ โอ
แล้วก็เป็นบอสตัวสุดท้ายที่เราต้องเล่นเหมือนกัน
้เป็นบอสตัวแรกที่แบบเราสู้ไม่ได้เลย
เออ
เราหมดสภาพ
คือมันก็เก่งเกินว่าบางทีนะ
เออใช่
คือพวกพี่ไม่ได้กากนะมันโกงเกินน่ะ
เออของพวกพี่อะครบนะทุกคนนะคือแบบกลับไปทำของเอยอะไรเอยแล้วอะ
เออมากูจบแล้วซีรีส์มึงเนี่ยกูไปเล่นแบบเครียดๆดีกว่าอันนี้กูเล่นแบบไม่เครียด
เออ อ๋อนี่ไม่เครียดเลยเหรอเนี่ยนี่ไม่เครียดเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
ขอไปเล่นแบบเครียดๆอันนี้ก็ยากพูดโอเคไปทุกคน let's go
เอะอะโวยวายจะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้านะผมไปที่ตรงนี้เสร็จเอ้ยใกล้ถึงแล้วป่ะ
<chuckles> เอ้ยพี่ก็3,000แล้วเนี่ยทำไมอะทำไมไม่เจอเลย
4,000 ลบ 4,000 ข้างหลัง
อ่ะใช่
ใช่สี่ข้างหลังลบ
อยู่ดีก็คิดเอง
4,000 ประมาณ 4,600 แล้วก็ข้างหน้าลบ 3,300 ไอ้ 3,000 เป๊ะๆ
โอเคจัดไปต้องจัดแล้ว
ประมาณนั้นอะ เดี๋ยว ที่เก่าที่เดิม และแล้วกูก็มาหามึงจนได้นะ
เอ้ยเจอแล้วเจอไอ้ป่าดงดิบแล้ว
และแล้วกูก็มาหามึงจนได้นะไอ้น้อง
เออ กูจะมาฆ่ามึงนี่แหละ
หลังจากที่กูรอมึงมาเนิ่นนาน
โ
วันนี้แหละกูจะฆ่ามึง
มึงต้องตายซะ
กูมาพร้อมกับลูกสมุน
เออ
Wither กู <laughs> 2 ตัว
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว เคต้องชนะแล้วแหละ
เออเอาดิเอาดิไม่ตายให้มันรู้ไปไม่ตายมันรู้ไป
ต้องชนะแล้วแหละขนาดเนี้ย เออ มึงโดนลุมกระทืบแน่
พี่อยู่ไหนอะ
เออกำลังไปกำลังไปเหลืออยู่อีกประมาณ300บล็อก
เจอชื่อยังเจอชื่อยัง
เอ้ยเจอนี่นะเจอไอ้ชื่อบอสอะ
เร็วครับเร็วครับรออยู่ครับ
เออตัวไหนวะอ๋อนี่
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับมาเลยยูฮูมาแล้วยูฮู
ขาวๆอะขาว ดิ่งดิ่งดิ่ง
มาพี่มึงช่วยมาทำให้กูชนะมันทีดิ
โอเค
กูหมั่นไส้มันมาเนิ่น
เอ้ยนี่แหละ
เออแล้วไป
ไป
ถึงเวลาแล้วทุกคน ถึงเวลาที่เราจะเคลียร์กับไอ้บอสเวนตะไลนี่
ใช่เราต้องฆ่าไปได้
สวัสดีน้องพี่มา save ก่อน save
ได้พี่วิ่ง
เผื่อเรากระจุยพี่
เฮ้ย ไม่เผื่อละเราต้องกระจุยอยู่แล้ว
นอน
นอน
มาถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะฆ่าบอสตัวนี้
ไปได้เอานั้นมาไปได้ไอ้อะไรนะทราย
เอามาเลยเอามาดิ
ทรายวิญญาณ
มีโล่ครับผมมีโล่ครับ
เอมีโล่โอเคแต่โล่นี้มันหนืดมากเลย
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
สวัสดีครับเฮ้ยมานอนยังมานอนยัง
ยังไม่นอนยังไม่นอนนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เออมาดิ
ชิว
มาดิ
เออ
ทีเดียว โอเค
ไป
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเจ็บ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 เฮ้ยรอ
นอน
อุ้ยโลจะแตกเอ้ยโลจะแตก
ทีนึง
เร็วดิโอเค
สวย
หนึ่ง
ไป
ไปออกไปแล้วออกไปแล้วพี่แมว ขี้ขวาโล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 
เออนอนเออโอเคนอนอีกนอนอีกนอนอีก
เออมันเอากันแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
ไม่กูตายพี่แมวอย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ยมันเอากันแล้วว่ะมันเอากันแล้ว อุ้ยอุ้ย
กันอย่างเดียวตอนเนี้ย
อุ้ยพี่เฟรมเสียงอะไรวะ
ว่าแล้วไม่ลดเลยว่ะ
เชี่ยเลือดไม่ลดเลยทุกคนแป๊บแป๊บ เดี๋ยวเบาเสียง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เป็นไงเป็นไง
อย่าไปดู
ดูสภาพเขาโอ้ย
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แช่ก่อนแช่
กันกูกันไว้ก่อนกันวิเตอร์สู้ วิเตอร์สู้วิเตอร์ลูก
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยมันตีฟรีมากเลยแต่วิเตอร์ตีไม่เข้า
ใช่หรอ
ดูดิ
โอ้ไม่นะ
ตีฟรีอ่ะเอ้ยลองเสกตัวป่ะลองเสกตัว
เอาอีกตัวเลยเหรอแล้ววิเตอร์จะไปฆ่ากูเหรอ
เออเสกตัวนี้เสกตัวนี้
บ้าพี่ไม่ได้
ได้
มันจะวิ่งมาหาเราดิผมกลัวอย่างนี้
เอาเราก็
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย เออโอ้
พี่กูเห็นวิเตอร์ตาย
เธอแบบ แอ่เลยอะเมื่อกี้
เฮ้ยวิเตอร์ตาย
เฮ้ยมันนอนเยี่ยว
เฮ้ย
มันนอนเยี่ยว
พี่
เอ้ยมัน
โหดจังวะ เมื่อกี้กูเห็นวิเตอร์ตายต่อหน้าต่อตาเลย
เมื่อกี้มึงห้าวเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นพี่
อะไรครับอะไรครับ
ใจเย็นพี่ไอ้ผมไปเสกวิเตอร์อีกตัวก่อน
จะได้
เอาเว้ยโอ้ย โอ้ย
เอาจริงดิเอาจริงดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านับ
โอ้โหรัวๆนี่ก็เป็นรัวๆ skill ใหม่เหรอ
skill ใหม่ห่าแล้วกูโดนตี
เอาเลย ทีนึงทีนึง
โอเค
โอ้โห
ไม่กูตาย
เฮ้ย ทำไมโหดขนาดนี้รีบเอาโล่รีบเอาโล่ด่วน
โล่อยู่ไหนอ่ะ
กูว่านะเด้
ขอโล่หน่อยครับขอโล่หน่อยครับ
ไม่มีครับไม่มีเลยครับมี
ขอโล่
ไอ้มีไม้ป่ะมีไม้ป่ะมีไม้
ไม้อยู่ในศพนู่นน่ะ
นี่ไม้นี่
ขอ
ขวัญนี่ไม้
ตี
เออเกี่ยวไป
มึงก็แทนที่จะลงไปล่อให้กูนะทุกคนก็ยังจะ
แป๊บนึงดิเลือดจะตายเนี่ย
มายืน ตรงนี้กูก็ไม่เข้าใจ
เอ้ยดอนมาดิ
เดี๋ยวไม้มันขาดบล็อกหนึ่งโอ้ยไม้มันขาดบล็อกหนึ่งโว้ย
มา
รอไว้เลย
ไปเอามันเล็งพี่อยู่มันเล็งพี่อยู่เร็วๆรออยู่แล้วไปดู
รอไว้ มึงหาไม้
เอ้ยพี่ว่านะ มันไม่ไหวอ่ะคือแบบเข้าใจป่ะคือแบบมันรัวๆเลยมันมี skill ใหม่ด้วย
ใช่โหพี่พอจะพี่ต้องผมต้องการแค่โล่พี่ผมต้องการแค่โล่เราต้อง
อ่า
test ให้ครบทุกอย่างพี่ฟิล์ม
เราขึ้นไป
เดี๋ยวอย่าขึ้นไปดิเอานี่ก่อน
อะไร
เดี๋ยวของหาย เนี่ยโล่ก็เสือกออกมาอันเดียวแล้วขี้โกงด้วยนะมึงเนี่ย
ดู
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เอ้ยอ่ะ
โอเคนะโอเคนะอย่าพึ่งนะ
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวรอให้พร้อม
โอเค
ยัง
อย่าพึ่งดิเอาแล้วเอาแล้วรอไปเลยรอไปเลย
มาได้ดิ มึงมาได้บักบาเด้ดูมันเอ้ยเอาดิเอาแล้ว
พี่ยิงมันเหรอไอ้ตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ย
ไม่ เห็นไหมเนี่ยมันระเบิด
เฮ้ยมัน skill อะไรวะ
เร็วมันตีพี่อยู่เร็วรีบเก็บ
ไอ้
เฮ้ยมึงไปด้วยทำไมมึงมาได้
วาย วายไม่มาแล้ว พี่
กูว่าเลย
แล้วน่าจะหมดปัญญาแล้วล่ะพี่เอ้ย
ยัง เฮ้ยไปหานี่มาดิ ไปหาโล่มาดิพี่อยากระเบิดมันเนี้ย
แล้วน่าจะหมดปัญญาแล้วพี่เอ้ย
ยัง มึงมาดิมึงห้าวขนาดนี้
คลิกกูคลิกขวากูคลิกกูโล่ไว้ก่อน กูโล่ไว้ก่อน
ขนาดกูยังกันนี่ไม่ทันเลย เวฟ
วาย
แล้ว
วาย มึงจะตามกู มาทำไม เร็วเร็วเร็วเข้า
โอ้ยบ้านต้องฝนตกให้ตัวบอสนี่อีก ไปเถอะ
เฮ้ยเวมจัดการมันวางกันดิวางไอ้นั่นวางไอ้นั่นเลยวางไอ้นั่นเฮ้ยพี่ระวัง
ชิวชิว ชิวเอามา
ไม่ลมแตกแล้วผมต้องไปจากที่นี่
ทำไงเดี๋ยว โอ้ยเมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ขี้ขวายิงมันเลยยิงกันนั้นเลย
เดี๋ยว
ระเบิดมันระเบิดมันพี่เฟรม มันไม่เป็นไรเลย
เฮ้ย
มาแล้ว
เกิน
no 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 อ้าวพี่เฟรมพี่เฟรม no
รถกูแตกแล้ว <laughs> พี่ว่านะเว้ย เราต้องเอาจริงกันแหละ
มึงบอกกูทีกูจะฆ่ายังไงวะเหี้ย
เฮ้ยดิมันมีแบบยาแบบไอ้นี่ป่ะยาแบบไอ้ตัดคิ้วป่ะตัดเลือดอ่ะตัดเลือด
กูท้อแท้นะไอ้เอ้ย
แท้สุดๆ
เฮ้ยเอาเดดี้มิโร่ด้วย
โอ้ไอ้ตายเถอะนะ
พี่มันจะเป็นไปได้เหรอวันนี้เราจะฆ่ามันได้พี่
เออดิ
ว่าบอสตัวนี้มันขี้โกงไปหรือเปล่าพี่
ไอ้ทุกคนโคตรขี้โกงเลย
ผมว่ามันขี้โกงไปหรือเปล่าพี่พี่ดูดิ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กูไม่มีเอาของคืนใช่ปะ
โอ้ย โอ้ยจุ โอ้ยจุโอ้ยจุโอ้ยจุ
มันม้วนอีกแล้วตายกู
เฮ้ย อย่าทำร้ายผมโอ้ยโลแตก
ลาก่อนนะไม่กลับบ้านแล้ว
พี่เบม
ขนาดโลกคาเคียนยังเอาไม่อยู่ทุกคน
พี่เบม ดูพอเพียมดูพอเพียมดูพอเพียม
ไอ้ทุบดิเว็บต้องทุบ
เอ้ไม่เข้าเลยอ่ะ
เข้าแล้วก็เข้าอยู่นะทุกคนนะแล้วมันก็เด้งกลับ <laughs> ตกลงไปที่สูงตาย <laughs> เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว <chuckles> อย่างนี้เลยเหรอ <chuckles> กูไม่ไหวละกูต้องสร้างสรรค์แล้วทุกคน จับมาดิจับมาดิ
เอามัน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 มันชักกวนตีนเรามากเกินไปแล้วพี่มันมึงชักจะมันยามศักดิ์ศรีพอแล้วกูเล่น Minecraft มาตั้งแต่เวอร์ชัน 1.2.5 กูจะมาแพ้ตัวอย่างมึงเนี่ยนะ มึงแค่ mod ขี้โกง mod หนึ่งละวะ ตัวอย่างมึงไปทำอะไรใครได้ฮะนอกจากขี้โกงเด้งเลือดกูเนี่ย
กูจุดละ โอ้ มึงยังไม่ลด เกินไปอ่ะมึงเกินไปจริงๆ
ไม่พี่ มาดิดิ มึงเจอไอ้เวน
อะไรวะ
มึงเจอ
อะไร
อ้าว มันไม่ทะเลาะมึงไม่ทะเลาะกันเลยเหรอ
บอกว่าเป็นญาติกันเป็นญาติกัน
อ๋อเป็นญาติกัน กูจะต้องเอาอะไรมาฆ่ามึงดีวะไอ้นี่เดี๋ยวหาดาบที่ damage ที่แรงที่สุดในเกมนะพี่ดาบที่แรงที่สุดในเกม ดาบที่แรงที่สุดในเกม นี่ขวานเอาดิเอาดิ โอ้โหอะไรพี่แวว ไอ้เหี้ย อะไรอะไรพี่แววมึงคำว่าเข้า
มึง
เอ้ยนี่ แวบจะแล้ว
อะไร
ฮะ เออเอาดิเอาดิ ดูเรื่องมันดิ
ไป
ดูเรื่องมันดิ จะมีอะไรที่ฆ่ามึงได้วะกูอยากรู้ว่ะ มันจะมีอะไรที่ฆ่ามึงได้วะกูอยากรู้ว่ะ เสกไดโนเสาร์ไหมทุกคน
มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ รู้ว่ามี
ดูความพยายามของฟรีเฟรมทุกคน
กูแค้นมันมากเลยรู้ไหม
กูก็แค้นพี่กูก็แค้นมากเลยไอตัวนั้นมันชื่อมากเลยนะไอตัวปลาไฟน่ะปลาไฟอ่ะ
ไอ เนี่ยนะไอบอสทะเลทราย
บอสทะเลทรายชื่อว่าอะไรนะ
จำไม่ได้ปะคือตัวอะไรวะ
บอสทะเลทรายเหรอ
นี่คิงนี่ว่ะอันนี้ตัวเนี้ยซันปะ อุ้ยซันอ๋อ เอ้ยชิบหายแล้ว
ตัวอะไรไม่รู้ ขนาดบอสตัวนี้ยังตีมันไม่เข้าทุกคน ดู
ดูดิ
ดูทุกคนมึงดู ขนาดผมเอาบอสมาลุมมันนะเว้ย
มันเก่งกว่าที่คิดนะทุกคนนะดูดิ
ผมจะเอาบอสมันมึงดู เลือดมันเฮ้ยเลือดลดว่ะเลือดลดว่ะ เฮ้ยมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว เฮ้ยมันจะตายแล้ว
สวยสวย
จัดการลูกพ่อลุม
เอาเข้าไป
เอามัน
ไปได้
ฆ่ามัน ฆ่ามัน เอามันเลยตายเวทเนี่ยมันตายยาก เอามาแล้วเลือดดูเลือดมันพี่ดู
เลือดได้เหรอ
ไม่เลือดจะเด้งดิเลือด จะเด้งเลือดจะเด้งขอร้องเลือดจะเด้ง
ตายแล้ว
เออ
แล้วแบบแหลกมากเลยทุกคนโคตรแหลก
ฮ่า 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 บอกแล้วพี่ยังไงเราก็ชนะ
เราก็ชนะอยู่แล้ว บอส
บอกแล้วอย่างไงเราก็ชนะเห็นไหม ดูนู่นดิ แสงตะวันลับขอบฟ้า นี่คือ EP สุดท้ายของเรา สุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้ทุกคน
ใช่ EP สุดท้ายก็เราก็ยังไม่มีปัญญาจะฆ่ามัน
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ทำไมผมใส่หมวกคิงแล้วเกิดอะไรขึ้น
นี่หมวกคิงเหรอ
กูก็ไม่เห็นมีอ๋อ กูใส่หมวกคิงแล้วก็มีฐานคุ้มครอง
เจ๊
ดูดิดู
เท่จัดเท่จัด
เอ้ยเอาไว้เอาไว้เออเอา
ลูกพ่อ
ตายไปยัง
ไปเลยลูกพ่อ
โอเคทุกคนก็สรุปซีรีส์นี้เนี่ยผมก็
ใช่
อาจจะเล่นมีผิดข้อผิดพลาดตัวไหนก็ขออภัยทุกคนด้วยละกันนะผมสรุปแล้วผมบอกตัวนั้นซีรีส์แบบนี้ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ว่ะเกี่ยวกับแบบความยุ่งยากของเกมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเงื่อนไขที่ยากๆอะไรแต่ถ้าเป็น mod ง่ายๆผมว่าเราน่าจะเล่นกันได้อยู่เว้ยทุกคน คือแบบ
ใช่ใช่
มึงเกินนะไอ้บ้าเอ้ย
นี้เราเล่นแบบผจญภัยเยอะเกินไปทุกคนไม่ได้ค่อยฟาร์มของเท่าไหร่แล้วก็
ใช่ฮะก็ตอนแรกว่าจะจบซีรีส์นี้ตอนประมาณ45
ไม่ได้ทำอะไรเลย <chuckles>
part หลายคนอาจจะบอกว่า45
ใช่
part มันน้อยจังเลยพี่เวฟไม่น้อยนะเดือนหนึ่งก็อีก 15วันเลยนะทุกคน
ใช่ใช่ เป็นเดือนเลยนะเว้ยปกติแบบคนทั่วไปเขาจะเล่นแบบซีรีส์เดือนนึงจบแล้วก็เล่นซีรีส์ใหม่อะไรเงี้ย
ใช่แต่อันนี้เราเล่นยาวนิดนึงโอเค
ใช่
ก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วกันนะครับผมที่รับชมมาโดยตลอดตั้งแต่ EP 1 จน EP สุดท้ายนะครับ
ใช่ครับผม
เราจะมาดูดีกว่าเราเล่นไปกันทั้งหมดกี่วันแล้ว
เออก็49วัน
172 วัน
ใช่เหรอเค
172 วันในเกม
เราเล่นไปขนาดนั้นเลยเหรอ ไปดูตรงไหนนะ
<sighs> โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่รับชมนะครับผมเจอกันใหม่ในซีรีส์หน้า
<chuckles> อ๋อนี่ 172 โอเค
ซีรีส์หน้าจะเป็นอะไรก็เคยบอกไปแล้วหลายร่อบแล้วนะครับผมก็เจอกันใหม่ในซีรีส์หน้าแล้วกันเนาะ
เจ๊แค อะไรซีรีส์หน้าไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ซีรีส์ไหนจะเป็นไดโนเสาร์แล้วไดโนเสาร์กลายเป็น iron golem อีกทีนึง iron golem โดนซอมบี้กินสุดท้าย iron golem ก็กลายเป็นปรสิต
เออเออเออไปเรื่อยเราไปเรื่อยไปเรื่อย
นั่นแหละก็โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วลาก่อนขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายครับผมทุกคน เฮ้ย
อย่าโหลดไปเล่นนะ mod เนี้ย
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
เล่นยากชิบหายบ้าใครเล่นกับมึงเนี่ย
เหนื่อย